ราศีต่อไป ราศีพิจิก ไพ่ใบแรกที่จับได้ หมอ ชีวกะโกมารภัจ ใบที่สอง หลวงปู่ดู ใบ ที่สาม พระวิษณุ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีพิจิกก่อนเลยนะครับไพ่แต่ละใบนะครับที่ท่านจับได้ครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นไพ่ดีๆเป็นไพ่มหามงคลมากๆเลยนะครับใบแรกคือหมอชีวกะโกมารภัจคุณผู้ชมฟังผมสักนิดนึงนะครับหลายท่านคงได้มีโอกาสเคยไปวัดโพแล้วใช่ไหมฮะ เคยไปกันแล้วใช่ไหมครับ คุณผู้ชมครับชาวราศีพิจิกครับท่านรู้ไหมฮะว่า ครั้งนี้ผมอยากให้ทุกท่านไปสักการะบูชาหมอชีวกะโกมารภัจที่วัดโพสักครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราดูไพ่แห่งการทำบุญนะครับแล้วจะชวนทุกท่านนะครับไปทำบุญที่วัดโพสักครั้งหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมครับ หมอชีวกะโกมารภัจครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ คุณพ่อคุณแม่หรือแม้แต่กระทั่งตัวคุณผู้ชมเองหรือคนที่คุณผู้ชมรักนะครับไปขอพรนะครับกับหมอชีวกะว่าให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับให้เจริญด้วยสติและเจริญด้วยสุขภาพนะครับที่แข็งแรงนะครับครั้งนี้นะครับผมบอกเคล็ดลับนิดนึงครับสำหรับชาวราศีพิจิกครับท่าน ทำบุญที่นั่นเดี๋ยวพอเราดูไพ่แห่งการทำบุญเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะฮะ ทำบุญที่วัดโพเสร็จไหว้พระนอนที่วัดโพเสร็จเดินออกมาอีกนิดหนึ่งจะมีรูปปั้นหรือว่ารูปเคารพของหมอชีวกะโกมารภัจอยู่ที่นั่น ที่วัดโพนะฮะสมัยก่อนเนี่ยและปัจจุบันนี้ดีกว่าเขาจะเป็นโรงเรียนสอนนวดแผนไทยและสอนแห่งการปรุงยาตำรับยาต่างๆหรือจะเรียกได้ว่าที่นี่คือมหาวิทยาลัยแห่งแรกของสยามประเทศหรือของประเทศไทยเลย คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมฟังผม สมมุติว่าคุณผู้ชมไม่สบายมีเรื่องโรคภัยไข้เจ็บลุมเล้าชาวราศีพิจิกให้ท่านนำห่อยาเนี่ยแหละครับที่คุณหมอให้เนี่ยไปอธิษฐานหรือไปตั้งตรงหน้าหมอชีวกะโกมารภัจสักครั้งหนึ่งหรือเอาห่อยาเนี่ยของคุณพ่อคุณแม่ก็ได้บางทีเดินทางไม่สะดวกหรือใครอยู่โรงพยาบาลนะครับครั้งนี้ไปอธิษฐานแล้วขอพลังแห่งบารมีหมอชีวกะโกมารภัจครั้งนี้ช่วยปลุกเสกยานี้ให้มีอิทธิฤทธิ์ มีอภินิหารให้โรคภัยต่างๆนานาเนี่ย ที่ข้าพเจ้าได้รับหรือคนที่ข้าพเจ้ารักกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอยู่ให้ท่านปลุกเสกให้ เอาเท่านี้ นะครับ ฉะนั้น หลังจากนี้มันจะได้ง่ายขึ้นคนเราคุณผู้ชมถ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วทำอะไรมันก็มีความสุขมันก็ราบรื่นมันก็ร่ำรวยเอาสุขภาพตรงนี้ให้แข็งแรงก่อน ทำให้แข็งแรงก่อนพอสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วเดี๋ยวจิตใจของเราก็จะแข็งแรงขึ้นเองพอจิตใจของเราแข็งแรงขึ้นแล้วสติปัญญาก็จะเริ่มมาวิธีคิดวิธีลงทุนวิธีวางแผนหรือแสงแห่งปัญญาก็จะเจิดจรัสอีกครั้งให้แก่ชาวราศีพิจิก ไพ่ใบที่2ครับ นี่คือไพ่มหากุศลเป็นไพ่แห่งการทำบุญที่ง่ายที่สุดและส่งผลเร็วและรุนแรงที่สุดไพ่หลวงปู่ดูครับคุณผู้ชมครับชาวราศีพิจิกฟังผมสักนิดหนึ่ง เรามาสวดมนต์กัน ถึงแม้ไพ่หลวงปู่ดูพรหมปัญโย เป็นไพ่ที่ขึ้นมา ผมอยากจะบอกชาวราศีพิจิกครั้งนี้ว่า สวดพระคาถาอะไรก็ได้บางคนบอกว่าจับไพ่ได้หลวงปู่ดู ต้องสวดคาถาจักรพรรดิสิ สวดได้นะครับถ้าใครสวดจักรพรรดิอยู่นะครับสวดจักรพรรดิตามกำลังวันแต่ใครถนัดพระคาถาชินบัญชรอิติปิโสคาถาคุณแม่บุญเรืองคาถาหลวงพ่อปานหรือพระคาถาหลวงพ่อฤาษีลิงดำ คาถาไหนก็ได้เอาที่เราสะดวก นะครับง่ายๆไพ่รัตนะบอกแล้วว่าให้คุณผู้ชมทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้ทำง่ายๆและจะเห็นผลอย่างรวดเร็ว เลขกำลังวันครับคุณผู้ชมครับสมมุติว่าชาวราศีพิจิกเกิดวันอาทิตย์เลขกำลังวันเราสวด6จบวันจันทร์สวด18จบวันอังคาร8จบวันพุธกลางวัน17จบวันพุธกลางคืน12จบวันพฤหัสบดีสวด19จบและวันศุกร์21จบวันเสาร์สวด10จบทำตามนี้ครับคุณผู้ชมปกติชาวราศีพิจิกเป็นคนสวดมนต์เสียงดังเป็นคนสวดมนต์เร็วอยู่แล้วขอให้ชาวพิจิกสวดช้าๆนะครับ ทีละอักขระทีละตัวอักษรอย่าให้ตกหล่นค่อยๆสวดค่อยๆบริกรรมไปค่อยๆทำสมาธิไปสวดเสร็จอย่าลืมแผ่เมตตาตรงนี้สำคัญมากให้เทวดาประจำตัวบิดามารดาเจ้าที่เจ้าทางและเหล่าภพภูมิที่อยู่บริเวณบ้านรวมไปถึงสรรพสัตว์น้อยใหญ่และเจ้ากรรมนายเวร ทำแบบนี้ครับอุทิศบุญจากบทสวดมนต์เนี่ยแหละอุทิศบุญจากบทสวดมนต์เนี่ยแหละเป็นหัวใจสำคัญแล้วชาวพิจิกจะได้ลาภลื่นและรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายไพ่แห่งการกราบไหว้สักการะบูชาครั้งนี้คุณผู้ชมเริ่มกิจการใหม่เริ่มต้นทำงานใหม่หรือจะประกอบธุรกิจใหม่ไปสักการะบูชาพระวิษณุที่เสาชิงช้าสักครั้งหนึ่ง คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเชื่อผมไหมก่อนที่จะมีศาลพระวิษณุเนี่ยสวยงามเนี่ยท่านนับข่าวย้อนหลังไปเนี่ยประมาณ10หรือ20ปีถ้าคนอายุรุ่นผมคงเคยเจอข่าวนี้นะครับถ้าท่านอายุ40ปีขึ้นเนี่ย จำได้ไหมฮะว่า ครั้งเนี้ย เราจะมีรูปพระวิษณุเนี่ยสมัยก่อนตรงนั้นน่ะที่จะบอกว่าเทวรูปที่ดื่มนมได้ และทีนี้เขาก็ปั้นใหม่เป็นรูปพระวิษณุไม่มีการป้อนนมแล้ว นึกออกไหมฮะเมื่อประมาณผมว่าน่าจะประมาณ30ปีที่แล้ว นะครับ ครั้งนี้ครับชาวพิจิกครับ เดินทางไปสักการะบูชาพระวิษณุสักครั้งหนึ่งขอให้เจริญในหน้าที่การงานเจริญในกิจการนะครับแล้วอุปสรรคต่างๆนะครับขอให้พระวิษณุตัดอุปสรรคต่างๆให้แก่ชาวราศีพิจิก ทำเพียงเท่านี้ครับทำเพียงเท่านี้ชาวราศีพิจิกก็จะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วและรุนแรง ไหว้หมอชีวกะ สักครั้งหนึ่งในชีวิต สุขภาพต่างๆหรือสุขภาพคนที่คุณรัก สักการะบูชาท่าน สักการะหมอชีวกะสักครั้งหนึ่งสวดมนต์อยู่เป็นประจำเริ่มตั้งแต่วันนี้ไพ่หลวงปู่ดูขึ้นแล้วสวดตามกำลังวันบางคนขี้เกียจสวดเชื่อผมเถอะลองสวดมนต์สักครั้งหนึ่งสวดตามกำลังวันสักครั้งหนึ่งค่อยๆเริ่มค่อยๆทำค่อยๆเริ่มค่อยๆทำลองดูนะครับคุณผู้ชมครับลองดูแล้วอยู่กับลมหายใจบางทีเวลาเราสวดมนต์หรือเรานั่งสมาธิเราฟุ้งซ่านคิดเรื่องนู้นคิดเรื่องนี้แต่ถ้าเป็นการสวดมนต์เหมือนการทำสมาธิเฉกเช่นเดียวกันจะได้ไม่ต้องคิดฟุ้งซ่านอยู่กับอักขระอยู่กับลมหายใจสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วอุทิศบุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เหมือนที่ผมบอกเจ้าที่เจ้าทางบิดามารดาเจ้ากรรมนายเวรนู่นนี่นั่นให้เขาไปพอให้เสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมขอกลับเมื่อท่านทั้งหลายได้รับผลบุญอานิสงส์จากการสวดมนต์นี้แล้วโปรดจงเอื้ออำนวยพรให้ชีวิตของข้าพเจ้านับแต่นี้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอเพียงเท่านี้พอครับ ขอเพียงเท่านี้พอ 1ผมถามคุณผู้ชมมั่ง การที่เรามีเงินมีทองดีไหมดีครับการที่เรามีกัลยาณมิตรมีเพื่อนที่ดีดีไหมดีครับการที่เรามีสามีภรรยาที่ดีมีครอบครัวที่ดีดีไหมดีครับการที่เรามีลูกมีบุตรที่ดีตรงนี้ดีไหมการที่เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงชาวพิจิกตรงนี้ดีไหมดีอีกเช่นเดียวกันครับฉะนั้นเวลาคุณผู้ชมหรือชาวราศีพิจิกขอพรขอเพียงเท่านี้พอ ขอเพียงเท่านี้พอนะครับ เสร็จแล้วมีโอกาสเดินทางกราบสักการะบูชาองค์พระวิษณุให้ท่านตัดอุปสรรคให้เราสักครั้งหนึ่งในชีวิตท่านมาบอกเราแล้วไพ่รัตนะมาบอกเราแล้วว่าชาวพิจิตรปีนี้เดือนกุมภานี้จะมูที่ไหนดีจะบูชาอะไรดีมุ่งหน้าสู่วัดโพนะครับทำบุญที่นั่นกราบสักการะพระนอนที่นั่นเสร็จแล้วหาหมอชีวกะโกมารภัจขอพรเรื่องสุขภาพกับท่านสักครั้งหนึ่งสวดมนต์พระคาถาตามที่เราถนัดใครถนัด ชินบัญชรสวดพระคาถาชินบัญชรใครถนัดเงินล้านสวดเงินล้านใครถนัดมหาจักรพรรดิสวดจักรพรรดิหรืออิติปิโสก็ได้แต่อย่าลืมนะครับหัวใจสำคัญของไพ่รัตนะไม่ว่าชาวราศีพิจิกจะทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้ทำด้วยหัวใจและจงทำด้วยความเต็มใจสุดท้ายให้องค์พระวิษณุ ตัดอุปสรรคให้เราเห็นมือพระวิษณุไหมครับท่านจะถือจักรอยู่ ตรงนี้สำคัญนะครับชาวพิจิกฟังผมตรงนี้สำคัญจักรเนี่ยแหละครับที่ท่านไว้ตัดราหูในขณะที่ราหูกลืนกินดวงจันทร์พระวิษณุเนี่ยแหละครับก็เอาจักรอันเนี้ยตัดราหูออก ไม่ต้องกลัวเลยครับคุณผู้ชมหลังจากนี้ถ้าทำตามที่ผมบอกนะครับอุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามาสู่ราศีพิจิก ให้พระวิษณุท่านตัดให้ นะครับสำหรับใครอยู่ต่างจังหวัดสอบถามผมมาหลายคน อาจารย์ เดินทางไปวัดโพไม่ได้เดินทางไปสักการะบูชาพระวิษณุไม่ได้ฟังผมครับฟังผมเอาพระใกล้บ้านก็ได้ไหว้พระใกล้บ้านเราก็ได้แต่อย่าลืมไพ่สำคัญที่สุดคือการสวดมนต์ท่านอยู่ต่างจังหวัดใช้การสวดมนต์แต่ถ้าท่านใดเดินทางไม่เกิน2ชั่วโมงครั้งนี้มาวัดโพ มาสักการะบูชาหมอชีวกะโกมารภัจ เถิบมาอีกนิดนึงมากราบบูชาพระวิษณุที่เสาชิงช้าสักครั้งหนึ่ง และชีวิตของท่านจะราบรื่นรุ่งเรืองและร่ำรวยอย่างแน่นอนครับอย่าลืมนะครับอยู่ต่างจังหวัดให้สวดมนต์และทำบุญที่วัดใกล้บ้านของท่านก็ได้จะได้ไม่ต้องเปลืองสตังค์เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญกันครับคุณผู้ชมครับไพ่ใบแรกอุปกรณ์ทำความสะอาด ใบที่สอง ทำความสะอาดหิ้งพระ ใบที่สามทำบุญอาหารสัตว์โอ้โห คุณผู้ชมครับเห็นไหมล่ะฮะว่าถ้าคุณผู้ชมอยู่ต่างจังหวัดนะครับฟังผมก่อนเลยถ้าคุณผู้ชมอยู่ต่างจังหวัดครั้งนี้นะครับทำบุญด้วยอุปกรณ์ทำความสะอาดสักครั้งหนึ่งส่วนตัวผมนะที่ผมชอบที่สุดเลยนะคือน้ำยาล้างจานกับน้ำยาซักผ้าหรือผงซักฟอกเอาเพียงแค่ถุงหนึ่งก็ได้ซื้อจากร้าน20 บาทก็ได้ไม่ต้องเสียสตังค์เยอะ แต่อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ชาวพิจิกผมขอให้ทุกท่านทำด้วยหัวใจและทำด้วยความปิติความเต็มใจอย่างล้นเปี่ยม เอาเท่านี้ออกมาจากใจกันออกมาจากหัวใจเลยว่าฉันเกิดมาอายุ40 50 60ไม่มีครั้งไหนที่ฉันตั้งใจทำบุญเท่าครั้งนี้ครั้งนี้ชาวราศีพิจิกทำแบบผมบอกนะครับ น้ำยาล้างจานสักถุงหนึ่งก็ได้น้ำยาซักผ้าหรือผงซักฟอกก็ได้แปรงขัดพื้นก็ได้ไม้กวาดก็ได้อธิษฐานดังนี้ ข้าพเจ้า ขอให้การถวายอุปกรณ์ทำความสะอาดนี้จงชำระล้างสิ่งอัปมงคลที่อยู่ในตัวข้าพเจ้าขอให้หมดไปในการถวายอุปกรณ์ทำความสะอาดนี้ เพียงเท่านี้ครับแล้วความเป็นสิริมงคลอัน108ประการก็จะเข้ามาหาชาวราศีพิจิกอย่างเต็มกำลัง ใบที่สองครับ ใบที่สองทำบุญอาหารสัตว์ไปพร้อมกันเลยครับคุณผู้ชมครับวัดบางวัดมีหมาวัดบางวัดมีแมวซื้ออาหารหมาสักถุงหนึ่งแวะร้านสะดวกซื้อถุงละ30 บาทอาหารแมวถุงหนึ่งอาหารหมาถุงหนึ่งบอกหลวงตาจ๋าหลวงลุงจ๋าวันนี้หนูเอาอาหารหมาอาหารแมวมาให้นะหมาแมวมันจะได้มีกินช่วยเหลือพวกสรรพสัตว์บ้าง ดวงมาให้ชาวราศีพิจิกครั้งนี้ทำบุญกับหมากับแมวบ้างบางคนบางวัดมีริมน้ำมีเหล่ามัจฉาอยู่ในนั้นซื้ออาหารสัก10 บาท20 บาทอาหารป่าแล้วให้เหล่ามัจฉาอยู่บริเวณนั้นได้กินบ้างอธิษฐานแบบนี้ ข้าพเจ้าขอให้การถวายอาหารปลาและเหล่ามัจฉาครั้งนี้ ให้คนมาลุมเอาเงินมาให้ข้าพเจ้าเหมือนปลาที่ลุมกินอาหาร เพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมครับเพียงเท่านี้ชาวพิจิกผมบอกเลยว่าเดือนนี้ทั้งเดือนแจ็คพอตแตกแน่นอนใบสุดท้ายปีใหม่แล้วนี่ปีใหม่จีนแล้วนะครับจะตรุษจีนแล้วทำความสะอาดหิ้งพระทำความสะอาดตี่จู้ประจำบ้านของท่านสักครั้งหนึ่งทำให้สะอาดที่สุดเลยสามีชวนคุณภรรยาคุณภรรยาชวนคุณสามีชวนลูกชวนคุณพ่อคุณแม่ เธอจ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้เรามาทำความสะอาดหิ้งพระที่บ้านกันนะ เรามาทำความสะอาดหิ้งพระที่บ้านกันตรงนี้เขาเรียกว่าเปิดดวงตาสวรรค์เปิดประตูมหาสมบัติทำความสะอาดให้สะอาดเลยนะครับให้สิ่งที่เป็นมลทินทั้งหลายนะครับ ฝุ่นใยแมงมุมหยักใยที่เกาะอยู่บนหิ้งพระเราครั้งนี้สักครั้งหนึ่งในชีวิตก่อนตรุษจีนนี้ก่อนวันที่10กุมภานี้ใครฟังคลิปนี้หรือหลังจากนี้ก็ได้ไม่บังคับดีกว่าทำความสะอาดหิ้งพระที่บ้านหรือตี่จู้ที่บ้านทำให้สะอาดที่สุด เพียงเท่านี้ครับชาวพิจิกครับเพียงเท่านี้ มีโอกาสกราบสักการะบูชาหมอชีวกะสวดมนต์นะครับไพ่หลวงปู่ดูขึ้นแล้วใบแรกหมอชีวกะมีโอกาสไปวัดโพไปวัดโพนะครับเนี่ยฮะไปทำบุญที่วัดโพก็ได้อุปกรณ์ทำความสะอาดหรือถวายนะครับให้อาหารหมาอาหารแมวไปด้วยก็ดีเหล่าสรรพสัตว์นะครับจะได้ส่งเสริมดันดวงให้ชาวพิจิกไพ่หลวงปู่ดูใบที่2ขึ้นแล้วสวดมนต์นิดนึงครับผมวิงวอนเลยขอชาวราศีพิจิกนะครับสวดมนต์นิดนึง เดินทางได้สะดวกสบายหรือเรียกง่ายๆว่าถ้าท่านสะดวกโยธินในการสักการะพระวิษณุครั้งนี้ ลองไหว้ท่านสักครั้งหนึ่งให้ท่านตัดอุปสรรคต่างๆให้กับเราสักครั้งหนึ่งแล้วปีนี้ทั้งปีหรือกุมภาพันธ์นี้ทั้งเดือนจะไม่มีอุปสรรคอีกต่อไป นะครับไพ่แห่งการทำบุญให้อาหารสัตว์นะครับอุปกรณ์ทำความสะอาดและทำความสะอาดหิ้งพระทำ3อย่างนี้แล้วเดือนกุมภานี้ชาวราศีพิจิกจะเฮงเฮงปังปังอย่างแน่นอนครับ ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับชาวราศีพิจิกผมอยากให้ทุกท่านพิมพ์คำว่าราศีพิจิก ให้ผมสักครั้งหนึ่งในขณะที่ผมทำบุญสวดมนต์ทำสมาธิผมจะอุทิศบุญตรงนี้ให้แก่ชาวราศีพิจิกทุกท่านครับ